สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการขึ้นลำทุกวันแล้วใช้กระสุนลูกเดิมทำให้หัวกระสุนนั้นยุบลงไปนะครับ ปืนตัวอย่างวันนี้จะเป็น Colt Gold Cup นะครับ ตัวนี้คะแนนของสวัสดิการเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆนะครับ ถ้าเป็นของบุคคลทั่วไปก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน กลางๆโดยประมาณนะครับปืนของนายตำรวจท่านนี้นะครับ ท่านก็ใช้ปืนจุดสี่ห้าแต่ท่านไม่บอกยี่ห้อนะครับ บอกแค่ว่าทรง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง กระสุนเนี่ยเป็นลูกนอกนะครับ ชีวิตประจำวันของท่าน ท่านก็จะขึ้นลำปืนทุกครั้งนะครับ ที่ออกปฏิบัติหน้าที่ หลังจากกลับบ้านท่านก็จะเคลียร์ปืนทุกครั้งเช่นกันนะครับ โดยที่ตัวท่านเองไม่ได้สังเกตว่าหัวกระสุนนั้นยุบลงไปนะครับ พอถึงหน้างานท่านยิงกระสุนเม็ดนั้นออกไป ท่านรู้สึกได้ว่ากระสุนเม็ดนั้นเสียงเบากว่าปกติ แล้วหัวกระสุนเม็ดนั้นตกอยู่ตรงหน้าท่านห่างจากตัวท่านประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นท่านก็กลับมาสังเกตตัวปืน สังเกตลูกกระสุนหลังจากขึ้นลำบ่อยครั้งนะครับ ทำให้พบว่าตัวกระสุนเนี่ยหัวกระสุนเนี่ยยุบลงไปนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องราวตรงนี้นะครับ มาเตือนมาเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆท่านนะครับ เพราะความประมาทเล็กๆน้อยๆในบางครั้งมันทำให้เกิดผลรุนแรงและไม่สามารถกลับมาแก้ตัวได้นะครับ การป้อนกระสุนอีกแบบหนึ่งก็คือการใส่ไปที่ช่องคัดปลอกนะครับ แบบนี้ต้องระวังในเรื่องของขอล้างปลอกนะครับ แล้วก็จานท้ายกระสุนนะครับ ถ้าทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ขอล้างปลอกเนี่ยอาจจะเสียหายหรือแตกหักได้นะครับ แล้วก็จานท้ายกระสุนเนี่ยอาจจะเยินทำให้เวลาใช้งานเนี่ยขัดปลอกไม่ออกนะครับ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งนะครับ เกี่ยวกับขอล้างปลอกนะครับ กลับมาจากทำงานนะครับ ก็ปลดแมกกาซีนนะครับ ดึงสไลด์ สองสาม ครั้งนะครับ บวกกับความเหนื่อยล้าก็เลยไม่เช็คที่รังเพลิงนะครับ ว่ามีกระสุนหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลั่นไกทิ้งนะครับ ก็ยังดีที่แนวปืนอยู่ในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับ ก็เลยไม่เกิดความเสียหายหรืออันตรายกับผู้อื่นนะครับ สำหรับเรื่องหัวกระสุนยุบหรือขอล้างปลอกหักมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ มันเกิดจากการทำซ้ำๆในหลายครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ